Spooney KeyStore จำหน่ายคีย์ออริจิ้นและสตีม ส่งเร็วทันใจ และบริการสมัครไอดีเกมเซิร์ฟต่างประเทศและเติมแคชต่างๆ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
เกม Minecraft เซิร์ฟของ hypixel กันนะครับผม
เปิด เปิดไม่บอกกันเลยนะฮะ
<laughs>
ดีนะ
เออ
ดีนะกดไปแล้ว
เย่
วันนี้เรามา
อุ้ย
วันนี้
ทำอะไรครับ
อุ้ยอุ้ย sticky key ขึ้น
วันนี้วันนี้เราจะมาเอ่อต้อนรับน้องๆกันครับด้วยการกระโดดเข้าไปในกองไฟตรงนั้นกัน
ไหนวะ
เฮ้ย go let's go
โอ้โห
let's go
อึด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 
เข้าได้เหรอ
เข้าไม่ได้
อึดทำเล่นเหมือนเล่นมาแต่เข้าไม่ได้
เอ้ยโดนด้วย
ตอนนี้ไง
โดน โดนเออ
เข้าได้เข้าไปนาน
แต่ไฟมัน
ผมเข้าได้อะ
อ๋อ
ไฟมันไม่เป็นอะไรนี่
ร้อนแรง
อ๋อดีเหลือเกิน
เออตาโค
เดี๋ยว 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 ใครฟินอะไร
เออ
ไปเข้าเรื่องวันนี้เราจะมาเล่นเอ่อเกมที่ชื่อว่า BLITZ Survival Games นะครับผม
ครับ
เล่นไง
เป็นโหมดที่คล้ายๆกับหนังหนังยอดฮิตที่ยอดวิวถล่มทลายที่แทบไม่ไม่มีใครดูที่ชื่อว่า Hunger Games
เดี๋ยวให้พี่ ให้พี่กดนะ เดี๋ยวอย่า อย่าไปเผลอกดเอง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ดึงทีเดียวไปเลย
เอือ
มันเล่นยังไงอะผมไม่เคยดูหนัง
วัด
ไหนเอนเดอร์บอก
เขาจะมีเขาจะมีกล่องรวมกันตรงกลางอ่ะแล้วให้เราเกิดในแท่นครบสามสิบวิปุ๊บให้ทุกคนวิ่งออกพร้อมกันนะครับผม
เฮ้ย particle สวยว่ะ
ไปที่ใน
<laughs> particle สวยโอ้
เอ้า
ไปที่ในหีบอ่ะ
อ่า
อ้าว
หาหายไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง
Yo Scribble
นี่เป็นไงเป็นไงมีปีกมีปีก
creeper
อ่า
แล้วเป็นฟิวชั่น
creeper เต็มเลย
เลือกไหนทีมเหรอ
มีทีมอ่ะสบายโซโล่ดีครับพวกเรามากันสี่คน
อ๋อโซโล่
คือหรือจะเอาทีมอ่ะทีมมันน่าน่าจะแบ่งกันสอง
สองสองเหรอ
โซโล่ก่อนแล้วกันนะโซโล่ก่อนจะได้รู้กฎเป็นไง
โซโล่ไหน
normal mode
no kit หรือ normal
normal ครับผม
เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง อือ กดไปแล้ว
โอ้ไฟไฟไฟ
โอ้
โอ้ยกระตุก
ทันปะน่ะ
ไม่ทันไม่ทัน
I am กากเราเล่นกาก
อ้าว เฮ้ย
อ้าวเริ่มไปแล้วห้องเต็มหรือเปล่า
หืม ออกทัน
น่าจะห้องเต็มอ่ะ
ถ้าห้องเต็ม
ออกทันพอดี
โอ้โห
เดี๋ยวยังอยู่ในตี้หรือเปล่า
อันนี้เล่นอันอันนี้เล่นเหมือน Hunger Game ไหม
อ้าวเอนเอน
ไม่อยู่
เออ
เดอร์ออกทำไม
ก็ผมมันบอกว่ามันมันให้ออกก่อนถึงเข้าได้ชวนมาใหม่สิ
เอาเหรอ ชวนมาใหม่
เออ
อ่ะฟิล์มเราเราเราไปชาหมีเราต้องไปด้วยกัน
อ่า
โอลิคอน
ไอ้เจ้าโลลิคอน
โอลิคอน
แกนะโลลิคอน
เอาละ เอาไปไปไปใหม่นะ
เราไม่ผิดที่รักเบส
ไปใหม่นะ กดแล้วนะ สาม สอง
อาจจะ
ได้ไหม
เย่มาละ ได้ครับ
โย
ทุกคนน่ะ
ครบไหมครับ ครบไหม โอเค
ครบสามสิบสองครับ
มันเล่น
ดูชื่อทุกคนดิทำไมชื่อทุกคนเป็นเงี้ย
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
คือ คือมันจะไม่ให้เราจำชื่อนะ
โอ
โอ้
้
เออฟิล์มอยู่ด้วยกันอีกแล้วมา
เอาไงพี่วอฟสวัสดีครับ
เย่
เราเป็นชาวเราเรามาเป็นชาวหมี
โอ้
อ้าว
เย่สวัสดี
มันยืนอยู่ติดกันเลยนี่หว่า
อะไรกันเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเราคือคือเราต้อง
ไปตรง
เดี๋ยวก่อน
กระโดดจบ
คือเรามีสองทางเลือกว่าจะเข้าไปเอาของหรือจะวิ่งหนีออกไปหาของเอาภายหน้า
ไอพี ปี
ผมว่าวิ่งออกไปออกให้คนหนึ่งวิ่งไปหยิบของแล้วก็อีกสามคนอ่ะวิ่งไปหาที่อื่น
ไอคนวิ่งไปหยิบของแม่งไปคนแรกนะ
เอาไปเลยฟิล์ม
ไปไป
อ่ะไอตู้หยิบของเหรอ
ไปเดี๋ยวเรา
ไปแล้วเว้ย
ผมไปแล้วผมไปแล้วเจอกันครับบ๊ายบายทุกคน บาย
บาน บาน
อยู่ไหนเนี่ย
แม่งเอ้ยโอนมกับโอริโอทำพิษ
อ่ะฟิล์ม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 มานี่เร็ว นี่นี่อุ้ยอุ้ยฟิล์มโดนตีแล้วชิบหายเลย
เออ
ทีมแฮดน็อตแอโร่
โอ้ย วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ผมเจอเนื้อ
โอ้โอ้โอ้
ฟิล์มหายฟิล์มหายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
คือตอนนี้ตอนที่
ผมเจอชุดเกราะว่ะ
เรียบร้อย
โอ้
ว้าย
โห
เสร็จเร็วมาก
เสร็จเร็ว
เสร็จเร็วมาก แบบไม่ต้องรอเลย
เชี่ยยังไงวะ
ฝากล้างแค้นด้วยโจ๊กพระคุง
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
โอ้โหมัน มันมีเบส เดี๋ยวเดี๋ยว มีเบส
โอ้โอ้ โอ้ ยังไง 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 ยังไงครับ
อะอะไรนะมีมีเบ็ดอ่ะไปเลยไปเกี่ยว
ไงโอ้โห
ยู
เบ็ดเออ
โอ้โหตายว่ะ
ฟักยู
มันเหลือสิบมันเหลือสิบ
เละเทะ
ตีมัน ตีมัน ตีมัน
มันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะเสร็จ เสร็จโอ้โหมันมาวัวมาบัง
เจ้ามีดาบใช่หรือไม่ ลุยเลย
มีดิ
ตีมันตีมัน
มีดิ
ตีมัน
อุ้ยอุ้ย
ตีตี
อุ้ยโอ้โหเลือดเดี๋ยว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 
อ้าว
เรียกว่าตีเอือ
โอ้โห
แต่เราก็ไม่ชนะเขา
ทุกคนอยู่ไหนกัน
กรรม
วันหลังเล่นธนู
ตายหมดแล้ว
ก็
วันหลัง
ตายเกลี้ยง
วางแผนกันวิ่งออกมานี่วะ
วันหลังเล่นธนูดีกว่า ไปหาดักซุ่มดีกว่า
ตายไวแท้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก
มองไม่ เลย
อืม
เหตุการณ์มันเกิด
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
มันเกิดขึ้นเร็วมากนะ